นนกุลคนอวดแฟน แอฟ ทักษอรซื้อข้าวมาเสิร์ฟถึงที่ทั้งหวานทั้งน่ารัก เสิร์ฟความหวานให้คนโสดต้องตาร้อนกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับหวานใจหนุ่มรุ่นน้อง นนกุล ชานนท์สันตินธรกุล ที่มักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งมาให้เห็นกันบ่อยยิ่งขึ้น ล่าสุดนนกุลนั้นก็ได้ลง IG Story เป็นวิดีโอแอฟ ทักษอรนั่งอยู่ตรงหน้าขณะกำลังทานข้าวพร้อมแคปชั่นขอบคุณที่ฝ่ายหญิงซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มาฝาก งานนี้ทางด้าน Instagram ของโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้แคปรูป พร้อมทั้งแซวทันทีว่า คนอวดแฟนซื้อเตี๋ยวไก่มาให้ วาย พวกคนโสดหาข้าวกินเอง จากนั้นแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า แต่จันนี้หาข้าวทานเองแพ็คคู่ F and S นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์หวานฉ่ำที่ใครๆก็อยากเห็นละค่ะโมเมนต์นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ